นี่เนาะเดี๋ยวแม่จ๋าสิพาลงไปเบิ่งอันห้วยตรงนี้เด้อค่ะ เป็นห่วงน้ำเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่าตะกี้แม่จ๋าเห็นสิเป็นแบบบ้าน เนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้สงสัยเป็นเสียเป็นสระหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าทัดลงไปอีกหน่อยหนึงเนาะค่ะ ลงไปข้างล่างนี่จะเป็นไอ้ห้องน้ำเนาะค่ะสิเป็นห้วยเป็นเขื่อนนะแม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังอีกหน่อยหนึงแม่จ๋ามอ
มา
จ๋าเนาะค่ะ ตอนนี้ นี่เนาะค่ะ งัวที่แม่จ๋ามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะพุ่นเนาะค่ะ กินอยู่ข้างในพุ่นเนาะนี่เห็นบอกอีกตัวหนึงเนาะค่ะ วิถีชีวิตป่านแม่จ๋าก็จะมานี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นอยู่ในจังสี่สิบ่ฮ้อนเด้อค่ะ พี่น้องเย็นเย็นเนาะค่ะ อากาศจะเย็นมากเนาะค่ะก็บ่ว่าเย็นมากแต่ว่าสิบ่อบเอาคือจะมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ ไปเลี้ยงวัว
ไปเลี้ยงวัว ไอดึงไปไหนอ่ะแม่
ค่ะ
ไอดึงไปไหนอ่ะ
ไม่อยู่มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ ขอบคุณค่ะ อันขอบคุณมือเดียวเด้อค่ะ พอดีแม่จ๋าเป็นคนไทยเองเนาะค่ะบ่ได้มีขาตั้งกล้อง อันอยู่ป่ายางเนาะค่ะเนาะนี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ เห็น พุ่นน่ะ ห่าวด้องด้องอยู่พุ่นเนาะค่ะพุ่นเนาะ นี่ละจ้าก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อ่าถ้าแม่น มาลูกมา มาลูกมา แม่จ๋ากลับมาหาอัน พอดีเลยว่าผ้าเด็กหน่อยผ้าน้องผ้าขวัญเนาะค่ะเนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ว่างก่อน นี่ค่ะ สมาชิกเลี้ยงงัวของแม่จ๋า
ดำด้วย
หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง
แม่จ๋า
นี่
มันดำด้วย
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ ออกมาแบบบ้าน อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องเนาะค่ะพอได้กลับบ้านมากอะสภาพเพิ่นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดที่รับชมคลิปของแม่จ๋าเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ออกมาแบบบ้าน อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องเนาะค่ะพอได้กลับบ้านมากอะสภาพเพิ่นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดที่รับชมคลิปของแม่จ๋าเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะเนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาแบบว่า อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องเนาะค่ะพอได้กลับบ้านมากอะสภาพเพิ่นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดที่รับชมคลิปของแม่จ๋าเนาะค่ะขอบคุณนะคะวิถีชีวิตบ้านแม่จ๋าก็จะมานี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นอยู่ในจังสี่สิบ่ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องเย็นเย็นเนาะค่ะ อากาศจะเย็นมากเนาะค่ะก็บ่ว่าเย็นมากแต่ว่าสิบ่อบเอาคือจ๋าก็สิไปถึงเขื่อนแต่ว่าไปยังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ปลูกต้นอันนี้ไปนำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ นี่น้องอองฟองเอ้ยน้องอองฟองกับพาขวัญก็อยู่ข้างหลังแม่มอ
มา
เนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ เขาอยู่เฮือนเนาะถ้ามานั่งยุงสี่แล้วมันเย็นแม่จ๋าก็คิดว่ามาเลี้ยงงัวดีกว่าอยู่บ้านนะมั้งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันร้อนแม่ค่ะก็มานั่งอยู่แบบนี้ก็สิเย็นกว่าเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตบ้านแม่จ๋าก็จะมานี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นอยู่ในจังสี่สิบ่ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องเย็นเย็นเนาะค่ะ อากาศจะเย็นมากเนาะค่ะก็บ่ว่าเย็นมากแต่ว่าสิบ่อบเอาคือจะ จ๋าเนาะค่ะตอนนี้ นี่เนาะค่ะ งัวที่แม่จ๋ามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ พุ่นเนาะค่ะกินอยู่ข้างในพุ่นเนาะนี่เห็นบอกอีกตัวนึงเนาะค่ะ จ๋าเนาะค่ะตอนนี้ นี่เนาะค่ะ งัวที่แม่จ๋ามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะพุ่นเนาะค่ะกินอยู่ข้างในพุ่นเนาะนี่เห็นบอกอีกตัวนึงเนาะค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ นี่ค่ะมอที่เรามาเลี้ยงกันจ้ามอมอมอ นี่เนาะค่ะทำมาบ้านแม่จ๋าก็จะประมาณหนึ่งสี่เนาะค่ะ นี่เนาะเดี๋ยวแม่จ๋าสิพาลงไปเบิ่งอันห่วยตรงนี้เด้อค่ะเป็นห่วงน้ำเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่าตะกี้แม่จ๋าเห็นสิเป็นแบบบ้าน แม่จ๋ากลับมาหาอัน พอดีเลยว่าผ้าเด็กหน่อยผ้าน้องผ้าขวัญเนาะค่ะไปกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
วิถีชีวิตป่านแม่จ๋าก็จะมานี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นอยู่ในจังสี่สิบ่ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องเย็นเย็นเนาะค่ะ อากาศจะเย็นมากเนาะค่ะก็บ่ว่าเย็นมากแต่ว่าสิบ่อบเอาคือจะว่างก่อน นี่ค่ะสมาชิกเลี้ยงงัวของแม่จ๋า
ดำด้วย
หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง
แม่จ๋านี่มา
นี่
มันดำด้วย
อันนี้สงสัยเพิ่นสิเป็นสระหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าทัดลงไปอีกหน่อยนึงเนาะค่ะลงไปข้างล่างนี่จะเป็นไอ้ห้องน้ำเนาะค่ะสิเป็นห่วยเป็นเขื่อนนะแม่ค่ะแต่ว่าอันนี้ยังอีกหน่อยนึงแม่จ๋าแม่จ๋ากลับมาหา พอดีเลยว่าผ้าเด็กหน่อยผ้าน้องผ้าขวัญเนาะค่ะออกมาแบบว่า อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้องเนาะค่ะพอได้กลับบ้านมากอะสภาพเพิ่นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดที่รับชมคลิปของแม่จ๋าเนาะค่ะขอบคุณนะคะ พุ่นน่ะ ห่าวด้องด้องอยู่พุ่นเนาะค่ะพุ่นเนาะ นี่ละจ้าก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อ่าถ้าเป็นมอ
มา
จ้าก็สิไปถึงเขื่อนแต่ว่าไปยังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ปลูกต้นอันนี้ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จ้าก็สิไปถึงเขื่อนแต่ว่าไปยังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ปลูกต้นอันนี้ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขาอยู่เฮือนเนาะถ้ามานั่งยุงสี่แล้วมันเย็นแม่จ๋าก็คิดว่ามาเลี้ยงงัวดีกว่าอยู่บ้านนะมั้งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันร้อนแม่ค่ะก็มานั่งอยู่แบบนี้ก็สิเย็นกว่าเนาะค่ะเนาะอันนี้สงสัยเพิ่นสิเป็นสระหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าทัดลงไปอีกหน่อยนึงเนาะค่ะลงไปข้างล่างนี่จะเป็นไอ้ห้องน้ำเนาะค่ะสิเป็นห้วยเป็นเขื่อนนะแม่ค่ะแต่ว่าอันนี้ยังอีกหน่อยนึงแม่จ๋ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ มอ
มา
ไปเลี้ยงวัว
ไปเลี้ยงวัว ไอดึงไปไหนอ่ะแม่
ค่ะ
ไอดึงไปไหนอ่ะ
ไม่อยู่เข้าบ้านก่อน นี่ค่ะสมาชิกเลี้ยงงัวของแม่จ๋า
อย่าไม่
หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง
แม่จ๋าที่มา
นี
มาดำด้วย
่ <laughs>
แม่จ๋าที่
อองฟอง
แม่จ๋าแม่จ๋าที่มาดำด้วย
ไหน ใช่ นี่บ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
จ๋าก็สิไปถึงเขื่อนแต่ว่าไปยังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ปลูกต้นอันนี้ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มอ
มา
ขอบคุณค่ะอันขอบคุณมือเดียวเด้อค่ะพอดีแม่จ๋าเป็นคนไทยเองเนาะค่ะบ่ได้มีขาตั้งกล้องอันอยู่ป่ายางเนาะค่ะเนาะนี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาขวัญจะพาไปไหนคะ
ไปหาปออ้วน
ไปทำอะไรคะ เนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็สิไปถึงเขื่อนแต่ว่าไปยังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ปลูกต้นอันนี้ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มอ
มา
มาลูกมา จ๋าเนาะค่ะ ตอนนี้นี่เนาะค่ะ งัวที่แม่จ๋ามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะพุ่นเนาะค่ะ กินอยู่ข้างในพุ่นเนาะนี่เห็นบอกอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ เอาว่างก่อน นี่ค่ะ สมาชิกเลี้ยงงัวของแม่จ๋า
ดำด้วย
หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง
แม่จ๋านี่หมา
นี
หมาดำด้วย
่ จ๋าก็สิไปถึงเขื่อนแต่ว่าไปยังบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ปลูกต้นอันนี้ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เด็กเลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงวัว
นั่น อันนี้สงสัยเป็นเสียเป็นสระหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าทัดลงไปอีกหน่อยหนึงเนาะค่ะ ลงไปข้างล่างนี่จะเป็นไอห้องน้ำเนาะค่ะจะเป็นห่วยเป็นเขื่อนนะแม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังอีกหน่อยหนึงแม่วิถีชีวิตป่านแม่จ๋าก็จะมานี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นอยู่ในจังสีสิบ่ฮ้อนเด้อค่ะ พี่น้องเย็นเย็นเนาะค่ะ อากาศจะเย็นมากเนาะค่ะก็บ่ว่าเย็นมากแต่ว่าสิบ่อบเอาคือไปกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ